Chấm.
พี่น้อง โอ้มาอะไร โอ้ เอาพี่น้องกราบทักทายสบายดีเนาะผมเป็นพี่น้องที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ทางภายในเนาะ และต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลิดพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะคือตอนนี้บ่าวลิดมาแต่ อ่าเก็บกาแฟเนาะกาแฟน้อยเดียวพี่น้องมาเก็บพอเทือนแล้วหิวข้าวหิวน้ำเนาะแล้วก็เฮากับน้องสาวติมตะวันจะมา เฮ็ดเสฉวนกินพี่น้องเนาะเสฉวนแบบบ้านๆเครื่องอิหยังก็บ่ครบดอกพี่น้องเฮ็ดตามที่เฮามีเนาะพี่น้องมีซำใดก็กินซำนั้นเนาะตอนนี้น้องสาวติมตะวันกำลัง อ่าแกะฟักอยู่พี่น้องเนาะเพื่อจะมาเฮ็ดใส่เสฉวนพี่น้องเนาะเนี่ยเดี๋ยวบ่าวลิดจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะนี่ ผักกาดอ่าปลูกเองเนาะ ปลอดสารพิษพี่น้องเนาะ นี่เสฉวน นี่แช่ไว้นะพี่น้องแช่ในน้ำเนาะเส้นเสฉวน เดี๋ยวบ่าวลิดจะคั่วแจ่วมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาตูพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องจังได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปเป็นกำลังใจให้บ่าวลิดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คั่วแจ่วมันก่อนพี่น้องเนาะ ปรุงแบบโอ้ยบ่าวลิดก็หิวข้าวเนาะพี่น้องหากก็มาแต่แต่เวียกแต่งานหั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แจ่วเสฉวนพี่น้องเอ้ย แพงเนาะ อยู่บ้านเฮา ว้าว เฮ็ดใส่อันนั้น ใส่แกงกระแสบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อู้ คั่วใส่ไผ่อ่อนหั่นนะพี่น้อง นี่ อู้ คั่วแจ่วมันก่อนพี่น้อง บ่มีอหย่างเนาะมื้อนี้มีแต่เส้นนะพี่น้องเนาะเส้นกับแจ่วมัน แจ่วเสฉวน เติมน้ำลงไป บ่าวลิดเองก็ลืมเลยสูตรมันพี่น้องเนาะสูตรเสฉวน สูตรเฮ็ด ขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะกล่องมันบ่แจ้ง มื้อนี้ซีนก็บ่มี ใส่แต่ผักนี่กับผักบัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปนกัน ก็แล้วนะบ่มีอิหยังเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำใกล้จะพดแล้ว
Kena sering terman di sering ter bis ter bis teman bis.
ดนเทื่อนึงพี่น้องเนาะได้กินเสฉวน ว่าเฮาบ่มีเงิน มียามใดก็กินยามนั้นพี่น้อง พดแล้ว
Hakจะเฮียนเรียนเนาะ
อืม ใส่ผักก้อนนุด อยากกินหลายก็ใส่หลายแล้วเนาะผักนี่ ถ่ายแล้วนะมาบ่ได้ถ่ายจับกล้องติ พอพี่น้อง บ่ใส่หลายเนาะต้มเอานะพี่น้องเนาะ เสฉวนก็บ่คือเสฉวนพี่น้อง คือต้มผัก คือ มีแต่เส้นกับผักนะพี่น้องบ่มีหยังเนาะ เห็นบ่ มีแต่เส้นกับผัก
Chấm อันจัง
นี่มีแต่เส้นกับผัก
เรื่องฮอสดักบี
พอแล้วบ่เกลือไปนัว
ดัน
ได้เลยตีเนาะปรุงเลย
เจมส์
ได้แล้วเนาะอ่ะ ปรุงเลยน้องติ้ม
ปี
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเนาะ ตักเลยน้องติ้ม ตักให้
ก็จะบีเอาดอกเด้อ
ตักน้ำมันให้พ่อมันกินน้ำมัน กินละลายโลด ตักสำกินก่อนบัดหมดกินตักอีก พี่น้องเอ้ยกินเสฉวนน้ำกันเนาะ เสฉวน
อูซะ
โดนเลยพี่น้องบ่ได้เมื่อเฮือนเมื่อซานตัวเองเนาะน้องติมนี่ หาเพิ่นก็เมื่อช่วงนี้พี่น้อง
Us darbe.
ผัก อีบี้แล้วเอาตักไหมจ๊ะ คือไป นี่พี่น้องผักเนาะมีแต่ผักกาด น้องติมบ่มักกินผักพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเรากินน้ำกันพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมา กินผัก แซ่บบ่ บาลีดมากนะกินผักนี่พี่น้องนี่ ผักแบบนี้เนาะ
Us.
ฮ้อนบ่ โดนเทื่อนึงพี่น้องเนาะได้กินอาหารดีๆแบบนี้ นี่เนาะผัก อืม โดนเทื่อนึงพี่น้อง นี่มีแต่เส้นเนาะ มีแต่เส้นกับผักนะพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ยนี่ ชอบกินผักนะ เดี๋ยวเนาะเจ๊ก็เยอะ กินทั้งหมดเด้อเจ้าเด้อของผัก เมื่อแต่ไปเก็บกาแฟนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ส่วนเฮาแบบบ่หลายหั้นนะก็เริ่มแบบเมื่อไวแน่
เป็นไงมาส่งทางนี้ก็เฮ็ดเด้
ถ้ากินบ่หาบ่งามหูงามตา เอฟ ซี ก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเนาะขอโทษขออภัย อิ่มแล้วบ่น้องกิน หึ อิ่มแล้วพี่น้องบ่ลิดอิ่มอิ่มแล้วบ่ ฮะ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บพี่น้อง นะคำเดียวเนาะ และคำสุดท้ายพี่น้องโอ้ยฮ้อนแล้วเหงื่อแตกหมดแล้ว มาพี่น้อง คำนี้เนาะเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนจะมาปิดคลิป อ่ะน้องติมกินบ่ก่อนให้ เอาเอาบ่ เนาะดื้อแบบเอาเนาะเบอร์ถ่ายคลิปอ่ะ เดี๋ยวป้อนให้น้องติมพี่น้อง โอ้มาอะไร โอ้ ป้อนบ่ อืม โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ บริอิ่มเลยเนาะ ขอแบบเอ่อ จบคลิปเพียงนี้แหละพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญอะไรเด้อทาง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม บ่าวลิดพี่น้องและก็น้องสาวทีมตะวันเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวลิดขอลา เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องขอบใจน้องบ๊ายบายพี่น้องเนาะ